บ้านชายนันสวัสดีค่ะ พบกับสินค้าใหม่สินค้าขายดีในร้านบ้านชายนันค่ะ พบกับโปรโมชั่นสุดพิเศษลดส่งท้ายปีกับสินค้าแบรนด์ Beko ค่ะ กับตู้เย็น สิบสามจุดสอง คิว สีฟ้าน้ำทะเลนะคะ ตัวนี้จะมีระบบ Neo Frost นะคะ คือทำงานแยกส่วนกันระบบช่องแช่เย็นกับช่องแช่แข็งนะคะ จะมีชุดคอยสองชุด พัดลมสองชุดนะคะ จะมีหนึ่งชุดอยู่ด้านบนของช่องแช่เย็น และอีกหนึ่งชุด อยู่ด้านล่างของช่องแช่แข็งนะคะ ตัวช่องแช่แช่เย็นตัวนี้จะมี Air Freeze Fiber นะคะ เป็นตัวดูดซับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะคะ แล้วก็ตัวด้านล่างเราจะมีระบบ Nutrifreeze นะคะ เป็นระบบทำความเย็นที่แบบว่าไม่ต้องทำละลายนะคะ ถ้าเราแช่เนื้อหมูเนื้อสัตว์ภายใน เจ็ด วัน คือไม่ต้องออกมาทำละลาย สามารถนำมาประกอบอาหารได้เลย และช่องนี้นะคะจะติดลบอุณหภูมิอยู่ที่ สาม องศานะคะ เราสามารถแช่เบียร์วุ้นได้ภายใน หก ชั่วโมงนะคะ กระจกที่รองนะคะก็ชั้นก็จะเป็นกระจกนิรภัย สามารถรับน้ำหนักได้ หนึ่งร้อย กิโลนะคะ เรามีระบบ Neo Frost เป็นความเย็น สอง เท่านะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีระบบการจำลองแสง เป็นระบบ Harvest Fresh นะคะ จะมีแสงทั้งหมด สาม สี สีน้ำเงิน สีเขียว สีแดง จะทำงานจนครบ สิบสอง ชั่วโมง แสงก็จะดับ แล้วก็จะทำงานอีกทีในเมื่อแสงครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวพิเศษขึ้นมาจะเป็นระบบ Slim Tag นะคะ ตัวนี้จะมีช่องที่เราสามารถใส่น้ำได้ สามารถถอดมาทำความสะอาดได้นะคะ ตัวนี้ ด้านหน้าก็จะพิเศษตรงที่มันมีระบบ Water in Dispenser นะคะ สามารถกดน้ำด้านหน้าได้เลย หรือว่าถ้าที่บ้านเรามีเด็กนะคะ เราก็สามารถปลดล็อกตัวนี้ด้านข้างนะคะ แล้วก็จะมีระบบรับประกันคอมเพรสเซอร์ สิบสอง ปีนะคะ On-site service หลังการขาย สอง ปี รับประกันความทนทานอยู่ที่การเปิดปิดอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ครั้งนะคะ แล้วก็รับประกันไฟตกไฟกระชากอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า โวลต์ถึง สองร้อย โวลต์ค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจสินค้าวัสดุก่อสร้างของตกแต่งบ้านเครื่องมือการเกษตร ก็แวะมาชมได้ที่ร้านบ้านชายนันท์สี่แยกตลาดสดบรบือ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา หรือช่องทางออนไลน์ ติดตามสินค้าของเราได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก บ้านชายนันท์ บายชายนันท์ก่อสร้าง หรือช่องทาง YouTube บ้านชายนันท์ เรามีรีวิวใหม่ๆ อยู่เสมอ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ